โอ้โหมะเขือดกมากเลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เพียบเลยค่ะ นี่ก็ใช่นะคะ เป็นพวงอยู่นะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชม เต็มเลย เดี๋ยววันนี้แม่ปานจะได้เก็บนะคะ เขาลูกโตแล้วค่ะ ด้วยนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ปลูกเยอะด้วยค่ะ นี่ค่ะเพียบเลย กำลังลูกเล็กก็มีนะคะ ลูกเล็กๆก็มีค่ะ ลูกใหญ่ก็เพียบเลยเต็มเลยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม ก็เพราะว่า แม่ปานใช้ฮอร์โมนนะคะ บางทีก็ฮอร์โมนไข่บางทีก็ฮอร์โมนนมสดนะคะ เห็นไหมคะ เพียบเลย ดกเห็นทันตาเลยนะคะคุณผู้ชม ใบก็ยังไม่มีเพลี้ยนะคะคุณผู้ชม ยังไม่มีเพลี้ยมาเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูเลยนะคะว่าทำสูตรไหนยังไงแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาทำฮอร์โมนไข่นะคะ ก็จะมีไข่4 ฟองนะคะ น้ำตาลค่ะ ผงชูรสนะคะที่จะเตรียมใส่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ถ้วยกับช้อนนะคะที่เราจะเอามาพร้อมตีนะคะ และเดี๋ยวก็จะลงมือทำเลยนะคะ ตีไข่เลยค่ะ ตอกไข่ลงถ้วยก่อนนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ใช้ได้นานด้วยค่ะคุ้มนะคะ เราไม่ต้องไป ใช้สารเคมีนะคะ ใช้ฮอร์โมนไข่ ก็แตกยอดแตกใบ ออกดอกติดผลได้นะคะ แล้วเราก็ตีเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมก็ตีไข่เสร็จแล้วนะคะ ตีไข่ได้แล้วค่ะ และลืมบอกแม่ปานลืมบอกนะคะ นมเปรี้ยว1 ขวดนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ และแม่ปานก็จะใส่น้ำตาลนะคะตอกไข่ตีไข่ ได้ที่แล้วเราก็ใส่ น้ำตาลจะเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือขาวก็ได้นะคะ แต่วันนี้แม่ปานใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ใส่4 ช้อนโต๊ะนะคะ 1 2 3 4ถ้วยเล็กเกินไปแล้วมั้ง เดี๋ยวแม่ปานเปลี่ยนถ้วยก่อนนะคะ ค่ะพอเราเปลี่ยนถ้วยแล้วนะคะแม่ปานเปลี่ยนถ้วยแล้วค่ะ ก็จะใส่ผงชูรสนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงครบ4 ช้อนแล้วนะคะ แล้วใส่น้ำผงชูรส1 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็คนเลย ตีให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลาย แล้วเราก็นมเปรี้ยวใส่นะคะ นมเปรี้ยว1 ขวด นมเปรี้ยวนี้ก็จะไปเป็นอินทรีย์ย่อยสลายนะคะ ย่อยสลายแล้วเราก็เทลงเลยค่ะ1 ขวดเลยนะคะ แล้วเราก็ตีเลยค่ะ พอเราคนได้ที่แล้ว แล้วเราก็ ใส่ขวดนี้นะคะ จะใช้ขวดใหญ่ขวดเล็กก็ได้นะคะ แต่อย่าให้เขา ล้นนะคะ เราก็ใส่ไปเลย แม่ปานก็จะใส่กลวยนะคะ ใส่กลวยนี่ค่ะ แล้วแม่ปานก็จะเทลงเลยนะคะ เทเลยค่ะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาเขย่าก่อนนะคะ เขย่าเลย ให้น้ำตาลละลายนะคะ กับนมเปรี้ยวให้เข้ากันนะคะ ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ สีสวยมากเลยค่ะ สีเหลืองสวยมากเลย เก็บไว้7 วันแล้วค่อยเอามาใช้ได้นะคะ ก่อนเราจะเอาไปเก็บเราก็ค่อยคลายฝาออกนะคะ เดี๋ยวเขาจะระเบิดนะคะ ขวดเขาจะพองนะคะ ทุกวันนะคะ แล้วก็คลายฝาออกทุกวันนะคะ ไม่งั้นจะระเบิดนะคะ โดนมือแสบร้อนมากเลยค่ะแม่ปานเจอแล้วนะคะ แสบปวดแสบปวดร้อนมากเลยเขาระเบิดใส่มือค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ คุณผู้ชม ก็นี่แม่ปานทำไว้แล้วนะคะ นานแล้วนะคะใกล้จะหมดแล้วค่ะ แม่ปานก็เลยทำเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะไปใช้วันนี้ก็จะหมดเลยนะคะ แล้วเราก็เตรียมน้ำมาใส่เลยค่ะ ค่ะฮอร์โมนไข่นี้แม่ปานก็จะใส่ไปกับที่น้ำอยู่ในบัวรดน้ำนี้10 ลิตรนะคะแม่ปานก็จะใส่ไป2 ช้อนโต๊ะนะคะ ฮอร์โมนไข่นี้ก็ทำให้แตกยอดแตกใบนะคะ ออกดอกให้ผลดกนะคะ ดีมากๆเลยนะคะฮอร์โมนไข่ค่ะ คุณผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูไว้ใช้เองนะคะ ประหยัดด้วยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเขาค่ะ เราทำเองใช้เองนะคะ เกษตรอินทรีย์เราไม่ต้องยุ่งยากนะคะทำใช้เองค่ะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ไม่มีสารเคมีค่ะ แล้วแม่ปานก็จะใส่ไปเลยนะเลย2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะและเราก็นำไปรดได้เลยนะคะ ก่อนอื่นแม่ปานก็จะพรวนดินก่อนนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ดินเขาเราก็พรวนดินก่อนนะคะ เขาถึงจะได้ซึม เข้าไปในถึงรากเขาเลยนะคะ พรวนดินไว้เลย แล้วเราก็มาพรวนต้นนี้นะคะ เขาเป็นดินทรายนะคะ ก็จะแข็งหน่อยนะคะ ออกดอกเพียบเลยนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ออกดอกเต็มเลยค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเห็นไหมคะ ผลดกเพียบเลยกิ่งแทบหักเลยนะคะคุณผู้ชม ต้นมะเขือ ลูกเล็กลูกใหญ่มีเพียบเลยนะคะ ดอกก็เต็ม เห็นไหมคะ แล้วเราก็ลดเลยนะคะ ลดตามชายพุ่มนะคะลดเลย ลดตามชายพุ่มนะคะต้นนี้ ลดเลย ต้นนี้ยิ่งดอกเยอะเลยนะคะ ลดได้เลยให้เขาติดดอกติดผลเยอะๆดกๆนะคะ ใช้ฮอร์โมนไข่ประจำเลยนะคะเราควรใช้ทุก 5-7 วันนะคะ ใช้รดบ่อยๆได้เลยนะคะคุณผู้ชมไม่เป็นอันตรายนะคะ เห็นไหมคะก็จะได้ดอกแล้วก็ติดผลเยอะเลยดกด้วยนะคะคุณผู้ชม ดอกเพียบเลยเห็นไหมคะคุณผู้ชม ดอกดกจริงๆเลยค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ดอกเต็ม ผลก็ดกด้วยนะคะคุณผู้ชม จะได้เก็บเย็นนี้นะคะ แต่ถ้าเราพรวนดินรดแล้วน้ำเขาจะซึมได้ง่ายนะคะคุณผู้ชม ลงไปสู่รากเขานะคะ รากเขาก็จะได้ดูดซึมอาหาร ขึ้นมาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงดอกเลี้ยงใบนะคะเลี้ยงผลนะคะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ใช้ฮอร์โมนไข่ลดต้นมะเขือนะคะ ติดดอกติดผลนะคะ ดกมากเลยนะคะ กิ่งแทบหักเลยค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ